อยู่กับคนอย่างเธอเนี่ยนะจะมีอนาคต นี่ ดูสภาพตัวเองซะก่อนเถอะ คนอย่างฉันเนี่ยนะ มันจะต้องมีอนาคตที่ดีกว่านี้ ถ้าไม่ต้องมาจมปักกับผู้หญิงอย่างเธอเนี่ยฮะ
พี่ พี่จะไปไหน พี่อยู่กับฉันก่อน พี่จะไปไหนของพี่เนี่ย
โว้ย อย่ามาเซาซีได้ไหม นี่ ฉันพูดตรงๆเลยนะ ใครมันจะไปทนอยู่กับผู้หญิงอย่างเธอ วันๆอยู่แต่หน้าเตาขายหมูปิ้ง กับแม่แก่ๆของเธอ นี่ ไออาชีพขายหมูปิ้งเก็บเศษเงินไปวันๆเนี่ย ฉันถามหน่อย เมื่อไหร่มันจะรวย แล้วเมื่อไหร่ฉันจะสบาย
แต่เราเป็นแฟนกันนะพี่ เรากำลังจะมีอนาคตที่ดีด้วยกันนะพี่
เพ้อเจ้อ อนาคตเหรอ อยู่กับคนอย่างเธอเนี่ยนะจะมีอนาคต นี่ ดูสภาพตัวเองซะก่อนเถอะ คนอย่างฉันเนี่ยนะ มันจะต้องมีอนาคตที่ดีกว่านี้ ถ้าไม่ต้องมาจมปักกับผู้หญิงอย่างเธอเนี่ยฮะ จำใส่กะโหลกของตัวเอง อย่ามายุ่งกับฉันอีก ฉันจะไปมีอนาคตที่ดีกว่านี้
แต่ฉันรักพี่นะฉันรักพี่มากเลยนะพี่
ขอโทษนะคะ คุยกันเสร็จหรือยังคะ
ผู้หญิงคนนี้คือใครอะ
ผู้หญิงคนนี้ ก็คือแฟนใหม่ของฉัน ที่สำคัญ เขารวยมาก เขาจะเลี้ยงให้ฉันสบายไปได้ทั้งชีวิต เธอจำไว้เลยนะ ผู้หญิงอย่างเธอ ไม่มีวันหาผู้ชายได้ดีกว่าฉัน ไปกันเถอะจ้ะ
พี่ พี่จะไปไหนอยู่กับฉันก่อนนะนะพี่นะ
โอ้ย รำคาญ ไปจ้ะ
พี่ พี่
แนนแกเป็นอะไรเนี่ย
แฟนมันทิ้ง
แก โอเคขึ้นแล้วใช่ไหมเรื่องมันเป็นยังไงเนี่ย
ฉันจับได้อะ ว่าพี่โอมันมีคนอื่น แต่ฉันก็ไม่คิดนะ ว่ามันจะหลงเขาถึงกับหอบข้าวหอบของไปอยู่กับเขาอะ
เราอ่ะ มันไม่สวยหรือเปล่า แฟนมันถึงทิ้งไปอ่ะ
แม่
ใจเย็นๆนะแก
แก แกลองคิดดูนะ ฉันมาเช่าที่เนี่ย ก็เพื่อจะสร้างอนาคตที่ดีกับมันน่ะ ขายหมูปิ้ง เก็บเงิน แต่มันยังมาบอกว่าฉันกับแม่จน
แล้วแกจะเอายังไงต่อเนี่ย
ฉันไม่รู้จะเอาไงต่อดีวะแก แกเชื่อฉันไหม ฉันสองคนน่ะ ตกลงกันไว้แล้ว ว่าจะมาเช่าร้านนี้ เพื่อจะทำมาหากินด้วยกัน จะเก็บเงินสร้างครอบครัวกันนะแก แต่สุดท้ายอ่ะ พี่โอมันก็ขโมยเงินเอาไปหมดเลยอ่ะ ฉันไม่รู้จะทำไงแล้วจริงๆ แล้วพรุ่งนี้ฉันก็ต้องจ่ายค่าเช่า ฉันยังไม่มีเงินเลยอะแก ลำพังแค่ขายหมูปิ้งแค่เนี้ย ฉันไม่รอดแน่เลยอะ
ถ้าขายหมูปิ้งอ่ะแล้วมันจนอ่ะก็ไปขายตำแตงซะเลยดีไหมแฮหรือว่าไปขายแตงตำแฮหรือว่าจะกลับไปขายตำแตงแฮฉันเล่นอะไรของฉันเนี่ย
แม่แกนี่ตลกดีนะ เอานะ แม่เขาคงไม่อยากให้แกเครียดน่ะ เออแก ผัวแกมันบอกว่าแกขายหมูปิ้งแล้วมันไม่รอดใช่ปะ ฉันว่าฉันมีไอเดียดีๆให้แกแล้วล่ะ
ไอเดีย
นี่ค่ะแม่หนูโหลดให้แม่แล้ว แอปเนี้ยมีชื่อว่า Vibie ค่ะ แอปเนี้ยโหลดฟรีโหลดง่าย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ด้วยค่ะ อย่างแม่เนี่ยเป็น วี เจ ได้สบายเลยค่ะ
แม่เนี่ยเหรอจะเป็นวีเจ
ใช่ค่ะแม่ หลายๆคนนะคะเขาก็มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเต้น ร้องเพลง ทำอาหาร เล่าประสบการณ์ชีวิต หรือว่าเล่าเรื่องผีค่ะ แต่อย่างแม่เนี่ยเป็นคนตลก หนูว่าต้องมีคนดูชอบแม่เยอะมากๆเลยค่ะ
จริงเหรอ
จริงสิคะ ถ้ามีคนดูชอบแม่เยอะมากๆเนี่ย เขาก็จะส่งของขวัญให้แม่ แม่ก็จะมีรายได้จากตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะแม่ แอปเนี้ยเขาสามารถไลฟ์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็ดูคนอื่นไลฟ์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นกันค่ะ ที่สำคัญเขาไม่เน้น สิบแปด บวกเลยค่ะแม่
ดีจังงั้นแม่จะได้มีเพื่อนคุยงั้นแม่จะไปเตรียมตัวไลฟ์สดดีกว่า
แม่
โอ้โห ไลฟ์สดกันมาตั้งชั่วโมงกว่าแล้ว เพื่อนๆยังอยู่กันเยอะ แล้วเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ ก็เข้ามาอีกเยอะเลย ขอบคุณมากนะคะ แฟนๆที่ติดตาม เอฟ ซี ของป้าอู๊ดหมูปิ้งค่ะ หมู หมูหมัก หมักด้วยสูตรพิเศษนะคะ ไม่เหมือนใคร อร่อยมากๆเลยค่ะ คนข้างหลังคือใครครับ แน่นๆ ทักทายลูกค้าแม่หน่อย
สวัสดีค่ะ
มีลูกน่ารักก็อย่างนี้แหละค่ะ ช่วยแม่ทำหมูปิ้งทุกวันเลยค่ะ วันก่อนที่เล่าเรื่องหนี้สินเป็นไงบ้างครับ เป็นห่วง
เดี๋ยวหนูตอบให้จ้ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับกำลังใจค่ะ ตอนนี้พวกเราก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ขยันทำงานมากด้วยค่ะ แล้วก็เก็บเงินได้บางส่วนแล้วนะคะ ตอนนี้พวกเราก็ขยันขายหมูปิ้ง แล้วก็ขยันทำงานมากๆเลยค่ะ ส่วนคนที่ส่งของขวัญให้เราตลอดขอบคุณจริงๆนะคะ
อุ๊ย แนน มีคนส่งของฝันเป็นกระต่ายทองมาให้เราด้วย
เดี๋ยวหนูขอดูก่อนนะคะแม่
จ้ะ
จริงด้วยค่ะแม่ ของขวัญรางวัลใหญ่เลยนะคะ แล้วเขาส่งมาตั้งหลายครั้งแน่ ใครกันนะ ที่ส่งมาให้เราเยอะขนาดนี้จ้ะ
อ่านให้แม่หน่อยชื่ออะไร
ชวินค่ะแม่ แนนขอบคุณคุณชวินมากนะคะ ที่อนุญาตให้แนนเข้ามาในบ้านนะคะ คือแนนอยากจะมาขอบคุณคุณชวินกับคุณแม่ค่ะ ที่เวลาแม่ของแนนไลฟ์สดในแอป Vibie คุณชวินคอยส่งกระต่ายทองให้หลายต่อหลายครั้งเลยอะค่ะ ว่าแต่คุณชวินทำไมถึงยอมส่งกระต่ายทองให้บ่อยขนาดนี้อะคะ
คือเรื่องเป็นงี้ครับคุณแนน จริงๆแล้วคนที่ตั้งใจส่งของขวัญไปให้กับทางคุณแนนและคุณแม่ คนที่เป็นต้นคิดไม่ใช่ผมหรอกครับ แต่เป็นคุณแม่ของผมต่างหาก คือตั้งแต่คุณพ่อของผมเสียชีวิตไป คุณแม่ของผมก็ตรอมใจอะครับ ท่านกินไม่ได้ นอนไม่หลับ ไม่ทำอะไรสักอย่างเลย ผมบอกว่าจะพาไปโรงพยาบาล ท่านก็ไม่ยอมไป แต่พอทางคุณแม่ของคุณแนนไลฟ์สดในแอป Vibie ท่านก็เหมือนมีเพื่อนได้นั่งดูเพื่อนได้มีเสียงหัวเราะ บางวันนะครับนั่งดูได้เป็นวันๆเลย โดยเฉพาะเวลาแม่ของคุณแนนนะครับไลฟ์สดเนี่ยท่านจะชอบมากเป็นพิเศษ คุณแม่ของผมก็เลยส่งของขวัญ ไปให้กับทางคุณแม่ของคุณแนนนี่แหละครับ เออคุณแนนครับ เมื่อวันก่อนเนี่ยผมเห็นแม่ของคุณแนนเนี่ยครับไลฟ์สดใน Vibie เล่าเกี่ยวกับเรื่องของมีเจ้าหนี้มาทวงหนี้แบบตลกตลกมากเลยครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คุณชวินไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ ตอนนี้ทางครอบครัวของแนนดีขึ้นแล้วค่ะ ตั้งแต่แม่แนนไลฟ์สดในแอป Vibie นะคะ มีทั้งแฟนคลับ มีทั้งลูกค้ามาอุดหนุนของกันเต็มไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้สบายมาก อีกอย่างตอนนี้พวกเราสองคนไม่มีหนี้แล้วนะคะ
โหดีจังเลยนะครับ
วันนี้แม่แนนฝากหมูปิ้งมาให้ด้วยนะคะ
โห นี่เป็นหมูปิ้งเจ้าดังในแอป Vibie นี่ครับ
คุณชวินคะ
อืม
แนนขอบคุณคุณชวินกับแม่คุณชวินอีกครั้งนะคะ แนนไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยอะค่ะ ถ้าคุณชวินมีอะไรให้แนนช่วยบอกแนนได้เลยนะคะ
โหคุณแนนครับจริงๆแล้วผมกับคุณแม่ต่างหากที่ต้องขอขอบคุณคุณแนนนะครับที่ไลฟ์สดทำให้คุณแม่ของผมมีชีวิตชีวาแบบนี้
คุณชวินคะ ถ้าคุณชวินมีอะไรแนนช่วยบอกแนนได้เลยนะคะ
งั้นผมขอแบบนี้ได้ไหมครับคุณแนน ผมฝากให้คุณแนนไปบอกกับคุณแม่ว่า อย่าเลิกไลฟ์สดนะครับ ความสุขของคุณแม่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผมนะครับ
ได้เลยค่ะคุณชวิน เดี๋ยวแนนจะไปบอกแม่ให้นะคะ
ขอบคุณนะครับ
คนอย่างพี่เหมาะกับถังขยะนี่แหละ อย่าคิดว่าหนูไม่รู้นะว่าพี่ไปทำอะไรมาบ้างอะ บ้านหนูมีกล้องวงจรปิดนะพี่ เรื่องแม่บ้านเนี่ยที่พี่ไปเอามาเนี่ยอย่าคิดว่าหนูไม่เห็นนะจิตใจพี่นี่สกปรกจริงๆเลยแล้วเรื่องขโมยของอะก็อย่าคิดว่าหนูไม่เห็นเหมือนกันนะขโมยไปเยอะเท่าไหร่แล้ว
แล้วไง กูเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วอะ มึงเสือกโง่มาเอากูเองนี่หว่า
ฉันไม่น่าแย่งพี่มาจากยายนั่นเลยอะ พ่อฉันเคยบอกว่าขี้ยังไงมันก็ยังเป็นขี้สีเหลืองยังไงก็ไม่มีทางเป็นทองหรอก
ถ้าคนอย่างกูเป็นขี้นะ คนอย่างมึงก็เคยกินขี้มาแล้วโว้ย
พี่ก็รู้ว่าพ่อหนูเป็นใครนิสัยเร็วแบบเนี้ยหายสาบสูญไร้ร่องรอยไปแล้วกี่คนแล้ว
เออ มึงคิดว่ากูกลัวเหรอพ่อมึงอะ
พี่อยากลองดีใช่ไหม ได้ พ่อคะส่งคนมาได้เลยค่ะผู้ชายชั่วๆแบบเนี้ยหนูไม่เอาละ
เฮ้ย นี่มึงเอาจริงเหรอวะ มึงฟ้องพ่อมึงเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Vibie ทั้งหลาย วันนี้วีเจแม่อุ๊ดไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับเพื่อนชื่อน้องหมวยค่ะ
สวัสดีค่ะ หมวยนะคะ
ค่ะ วันนี้วีเจแม่อุ๊ดอ่ะไม่ได้ขายเฉพาะหมูปิ้งอย่างเดียวนะคะ มีเมนูหลากหลาย เป็นเมนูใหม่ๆค่ะ เพื่อนๆสามารถสั่งได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ พี่ไรเดอร์ค่ะออเดอร์ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คุณแม่คะคุณชวินคะเป็นไงบ้างคะ ลองทานอาหารดูนะคะสูตรคุณแม่เลยค่ะอร่อยมาก
คุณแนนครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเผลอแป๊บเดียวคุณแนนสามารถมีร้านได้ใหญ่โตขนาดนี้
ก็เริ่มต้นจากร้านเล็กๆกันแหละค่ะขายหมูย่างธรรมดาร้านเล็กๆหน้าบ้านแถวข้างบ้านแล้วก็ใหญ่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะคุณแม่เขาอะค่ะคุณแม่เขาไลฟ์สดในแอป Vibie นะคะแฟนคลับเยอะมากเลยค่ะ
โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าแอป Vibie เนี่ยจะทำให้มีฐานแฟนคลับเยอะขนาดนี้รวมถึงคุณแม่ของผมด้วย
แนนต้องขอบคุณคุณแม่มากนะคะที่เป็นแฟนคลับของคุณแม่อีกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณชวินด้วยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้แนนตลอดเลยอะ
ผมจะให้กำลังใจคนที่ผมรู้สึกเป็นคนสำคัญเสมอครับ
<coughs>
อ๋อคุณแม่อ๋อคุณแม่จะเอายาก่อนทานอาหารใช่ไหมครับ
ตั้งแต่แม่หายป่วยเนี่ยเอาใหญ่เลยนะ
ก็แนนก็น่ารักนะแม่
อืม สำหรับคนนี้ แม่โอเคอยู่แล้ว
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ คุณแนนครับ พอดีว่ามีออเดอร์จากโรงแรมนะครับ เขาสั่งข้าวกล่องมา สี่ร้อย กล่องนะครับ
สี่ร้อยกล่องเลยเหรอคะ งั้นเดี๋ยวพี่หมูรีบไปทำออเดอร์เลยนะคะเดี๋ยวแนนรีบตามช่วยค่ะ
ครับผม
คุณแม่คะคุณชวินคะเชิญตามสบายนะคะเดี๋ยวแนนจะไปช่วยพี่เขาเตรียมออเดอร์ค่ะ ขอตัวนะคะ แม่คะ แม่คะ มีลูกค้าสั่งออเดอร์เรา สี่ร้อย กล่องค่ะแม่
สี่ร้อยกล่อง
ใช่ค่ะ
ว้าย เพื่อนๆคะ ก็ต้องขอลงจาก เอฟ ซี ก่อนนะคะพอดีมีออเดอร์เข้าสี่ร้อยกล่องเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ น้องหมวยแม่ขอตัวไปจัดออเดอร์ก่อนนะจ๊ะ คุยกับเพื่อนไปก่อนนะจ๊ะ
โอเคค่ะ เป็นไงแก
ดีมากเลยอะแก ตั้งแต่แกแนะนำแอป Vibie ให้แม่ฉันนะ แม่ฉันไลฟ์สดแฟนคลับ เอฟ ซี ติดตึมเลยอะแก แถมลูกค้าเต็มเลยอะ
ฉันก็ดีใจกับแกด้วย มีร้านดีๆลูกค้าติดเยอะแบบเนี้ยว่าแต่ คุณชวินน่ะเขาก็โอเคนะแก
แกเสียงเบาๆ
ทำไมอะ โอเคปะคนเนี้ย
ก็เลิศอยู่นะแก
ก่อนที่แกจะโอเคกับคนใหม่ฉันว่าแกไปเคลียร์คนเก่าก่อน
คนเก่า
นู่นยืนตรงนู้นนู่น หน้าร้านอะ
พี่มาที่นี่ทำไมอ่ะ แล้ว ทำไมสภาพพี่ถึงเป็นแบบนี้อ่ะ
เออ ว่าแต่ นี่ ร้านเราเหรอจ๊ะ แหม ร้านดูดีนะเนี่ย พี่หายไปแป๊บเดียว แนนทำร้านรอพี่เลยเหรอ
พี่พูดอะไรของพี่อ่ะ
อ่า แนน เรากลับมาคืนดีกันใช่ไหม
ปล่อย
แนน
ฉันบอกให้ปล่อยไง
เราจะกลับมาคืนดีกันใช่ไหมล่ะ
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ปล่อยเขาไม่บอกให้ปล่อยไง
แนน มีอะไรกันนะครับ
มันทำอะไรหนูหรือเปล่า แกทำอะไรลูกฉัน
แม่สวัสดีครับ แหม ผมน่ะคิดถึงแม่มากเลยนะครับเนี่ย ว่าแต่ นี่ร้านของครอบครัวเราเหรอครับแม่
ใครครอบครัวแก
อ้าวแม่ ไม่แม่พูดอย่างเงี้ย ก็ผมเป็นผัวแนนเขาเป็นลูกเขยแม่นะ
พูดมาได้ไม่อายว่าเป็นลูกเขยฉัน มันจบไปตั้งนานแล้วอย่า แกจำไม่ได้เหรอว่าวันที่แกทิ้งแนนไปอ่ะ แกดูถูกว่าบ้านฉันมันจน ลูกสาวฉันมันจน ครอบครัวเรามันก็แค่คนขายหมูปิ้ง พอเห็นว่าพวกเรามีกินหน่อย ก็จะทำตัวเป็นเหลือบกลับมาหาพวกเราเหรอ แกนี่มันหน้าด้านจริงๆ
อ้าวอีแก ไม่พูดเงี้ย นี่ได้ดีแล้วจะทิ้งกันเหรอฮะ อย่าลืมสิว่าฉันน่ะก็เป็นผัวไอ้แนนมาก่อน วันนี้มันได้ดีอ่ะ ฉันก็ต้องได้ดีด้วยสิวะ
จำไม่ได้เหรอว่าวันที่แกทิ้งไอ้แนนมันไปอ่ะ แกเป็นคนบอกเองว่าชีวิตแกมันจะต้องดีขึ้น แกจะมีผู้หญิงเลี้ยงแก ชีวิตแกจะไม่มีวันตกต่ำแต่ดูสภาพแกตอนนี้สิไม่ต่างกับหมาจรจัด น่าสมเพช <coughs> แล้วแกก็เคยดูถูกลูกสาวฉันไว้ใช่ไหม ว่าคนอย่างแนนน่ะ จะไม่มีวันหาผู้ชายที่ได้ดีกว่าแก ชวิน แม่ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม รักลูกสาวแม่ไหม งั้นแม่ยกลูกสาวให้
เฮ้ย จะมายกให้คนอื่นแบบนี้ง่ายๆไม่ได้นะเว้ย แนน ไอ้หน้าจืดนี่มันเป็นใคร
พี่ชวินคนนี้เหรอ พี่เขาเป็นคนที่ไม่เคยทิ้งฉัน แล้วก็ไม่เคยทำให้ฉันเสียใจเหมือนพี่ไง อีกอย่างพี่เขาก็รวยมากด้วย แล้วตอนเนี้ย เราก็เป็นแฟนกันแล้ว
นี่
แนนน่ะเป็นแฟนของผมแล้ว ต่อจากนี้ไปอย่ามายุ่งกับครอบครัวเราอีก ไป
แม่ครับ เมื่อตะกี้ที่คุณแม่พูดอะ เรื่องจริงเหรอครับ
ก็แล้วแต่ก็แม่ยกให้แล้วนี่ ไปไปพวกเรา ปล่อยให้หนุ่มสาวเขาคุยกันเราไปกินอาหารกันเหมือนเดิม